เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังอยู่ที่อิบารากิประเทศญี่ปุ่น และเรายังพาท่านชมศาลเจ้าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ชมรอบๆวัดเมตตาธรรม ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะนี่คือความในใจเลยนะคะเมื่อก้าวเข้ามาสู่บรรยากาศของวัดเนี่ยสิ่งแรกที่โดนใจเลยคือความสะอาด จริงๆนะคะความสะอาดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเราเย็นใจเราสบายใจมันนำไปสู่ความสงบและก็จะพบความสว่างในที่สุด เมื่อสักครู่ได้สนทนากับท่านเจ้าอาวาสท่านก็บอกเราอย่างนี้เน้นย้ำให้เราเห็นความจริงถึงข้อนี้กราบนมัสการเจ้าค่ะ
จ้ะสาธุเจริญพร
ท่านพระมหาชเวงนะคะขออนุญาตเรียกหลวงพี่นะเจ้าค่ะ
อาจได้เลยจ้ะสาธุ
เจ้าค่ะ หลวงพี่มาปักหลักอยู่ที่นี่ เรียกว่าเป็นงานหนึ่งของสาวกของพระศาสดา ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ใช่
แล้วต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ แล้วมัน มีสิ่งที่เราจะต้องเจออะไรบ้างนอกจากการต่อต้านนอกจากภายนอกภายในอีกนะเจ้าคะ
ใช่ใช่
มันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเจ้าค่ะ เล่าให้ฟังนิดนึงเจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
ก็ตอนแรกนะตอนแรกที่แรกเริ่มก็ปี
เจ้าค่ะ
2020
เจ้าค่ะ
หรือว่า 2563
63
จ้ะ ก็เริ่มมาสร้างวัดที่นี่นะที่คาซามะนี่นะจังหวัดอิบารากิ
เจ้าค่ะ
ก็ เกิดจากแรงศรัทธาญาติโยมรวมกันหลายๆท่านหลายๆคนแล้วก็หลายๆเมืองในจังหวัดอิบารากิ ก็ ตรงนี้นะก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเกิดจากศรัทธาเราก็ ตอนแรกก็นึกในใจเหมือนกันนะเอ๊ะจะไหวไหม จะสร้างสำเร็จไหม
เจ้าค่ะ
แต่ว่าในใจลึกๆก็มั่นใจในตัวเองนะเพราะว่า ตั้งแต่บวชมาแล้วก็ได้ไปอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ก็มั่นใจว่าจะอยู่กับญาติโยมได้ถ้าญาติโยมไม่เดือดร้อนหรือไม่เป็นทุกข์นะ ถ้าญาติโยมมีกำลังใจมีศรัทธาเนี่ยหลวงพี่อยู่ได้
ตรงนี้ก่อนเจ้าค่ะต้องผ่านการอบรมธรรมทูตก่อนพระธรรมทูตก่อนสายต่างประเทศด้วย
พระธรรมทูตสายต่างประเทศจะ
ซึ่งต้องผ่านอะไรตรงนั้นบ้างเจ้าคะ
ก็ผ่านเกี่ยวกับความรู้ วิชาการแล้วก็ภาคปฏิบัติแล้วก็รุ่นหลวงพี่นะรุ่น21พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่น21โชคดีได้ไปที่ประเทศอินเดีย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไปศึกษาไป ทัศนศึกษา ที่ประเทศอินเดีย
ตอนที่เราเลือกเข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศเนี่ยมาจากอะไรมาจากการคัดเลือกหรือว่าจากเราเองที่สมัครใจเจ้าคะ
18 วัน จากเราเอง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
หลวงพี่เองเนี่ยพรรษา ก็5 พรรษาขึ้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็ความรู้ก็นักธรรมเอกแล้วก็ทางบาลีก็ ตอนนั้นก็ได้ไปเรียนธรรม7 ประโยคแล้วก็ไปฟังผลที่ประเทศอินเดียเลย7
เจ้าค่ะ
ประโยคแล้วกลับมาก็ได้8
เจ้าค่ะ
ประโยคจน้
โอ
ทุกวันนี้นะแต่ว่า9นี้ยังไม่ได้ <laughs> ก็หมายถึงว่า
<laughs> ใกล้ๆนี่แหละเจ้าค่ะ
วิชาความรู้อะไรเนี่ยเราก็อยู่ในระดับหนึ่งที่จบปริญญาตรีทางโลกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อยู่ในคุณสมบัติที่พระธรรมทูตเปิดรับสมัครก็เลยว่าไปสมัครแล้วก็เข้าอบรม
อ๋อ
3 เดือน
อ๋อเจ้าค่ะ
ปฏิบัติกรรมฐาน1 เดือนเต็ม
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่ตี 4ถึง4 ทุ่มตี 4ถึง 4 ทุ่มทุกวัน
โอ้โหสาธุ
ก็ได้รับ วิชาความรู้ต่างๆแล้วก็ มุมมองอะไรที่ชีวิตนักบวชนะก็กว้างขึ้นแล้วก็มีความคิดอะไร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มากขึ้น ก็เลย มีพี่สาวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็เลยอยากมาที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มแรก
เรียกว่าพร้อมแล้วทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ก็
นี่แหละตรงนี้แหละ <laughs> เจ้าค่ะ
พร้ อมระดับหนึ่ง ก็ มาสร้างที่นี่ก็ด้วยแรงศรัทธาญาติโยม
เจ้าค่ะ
ร่วมกันคิดร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนหลวงพี่ก็เลยว่า
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ลังเล หรือตัดสินใจอะไรนานบอกว่าโอ้ดีๆโยมดีๆรับปากแล้วก็เดินทางมาที่นี่เลย
เรียกว่าเป็นแนวทางของเจ้าค่ะ เรียกว่า พระธรรมทูตเนี่ยเป็นแนวทางของคณะสงฆ์ไทยอยู่แล้วที่จะไปเผยแผ่ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ คณะสงฆ์ไทยส่งเสริมแล้วก็
เจ้าค่ะ
สนับสนุนเต็มที่
เจ้าค่ะแล้วก่อนที่จะเลือกญี่ปุ่นเอาละมีพี่สาวอยู่ที่นี่ละ
ใช่ใช่
แล้วแรงอื่นๆล่ะเจ้าค่ะ
ก็แรงอื่นก็เคยไปที่ยุโรปที่ประเทศออสเตรียเคย
อ๋อ
ว่าชีวิตเราเนี่ยที่ส่วนมากพระสงฆ์เนี่ยเป็นลูกชาวบ้านนะ ก็ไม่เคยเห็นต่างประเทศไม่เคยเห็นหิมะไปเห็นหิมะที่ยุโรป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สวยแล้วก็
เจ้าค่ะ
บรรยากาศ ที่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะเขาจะเงียบสงบแล้วก็มีมาตรฐานในการครองชีพอะไร
เจ้าค่ะ
ดี
เจ้าค่ะ
ก็เป็นประเทศที่เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดเหมือนที่ญี่ปุ่นที่ยุโรปนะ
เจ้าค่ะ
ก็เลยถูกใจ ก็เลยมีโอกาสได้มาที่ญี่ปุ่นและทีนี้ก็มาสัมผัสทั้งอากาศอาหารที่ญี่ปุ่นอาหารรสชาติดีมาก
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะผักกับผลไม้
อืมคล้ายๆบ้านเรา
จะ สดหวานกรอบ
อืม
และก็ที่สำคัญคนญี่ปุ่นเนี่ยรักสงบแล้วก็มีน้ำใจ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะที่เจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
แล้วก็คนไทยในญี่ปุ่นเนี่ยนะ พอเห็นพระแล้วก็มีวัดเนี่ยดีใจ
อื
แล้วก็สนับสนุน
เจ้าค่ะทีนี้พอเรามา เราได้คุยกันเรื่องของการมีกระแสต่อต้านจนในที่สุดมาเป็นพลังหนึ่งที่สนับสนุนอย่างแข็งแรงด้วย
จ้ะ
แล้วทีนี้จุดมุ่งหมายต่อไปข้างหน้า
จุดมุ่งหมายที่วัดเมตตาธรรมนี่เราก็จะ
เจ้าค่ะ
พัฒนาเหมือนเดิมก็ เน้นญาติโยมเหมือนเดิมแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเร็วๆนี้นะอาจจะเป็นปีหน้า
โอ้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะว่าเราต้องการให้ญาติโยมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นมาปฏิบัติธรรมมาพักอาศัย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มาจัดกิจกรรมต่างๆอย่างคุณโยมเล็กเห็นนะเนาะว่ามีญาติโยมมา
เจ้าค่ะ
ทำกับข้าวมาถวายพระถันเพลมาทำบุญต่างๆเนี่ย
เจ้าค่ะ
ญาติโยมมีความสุข
อื
และอนาคตเราก็อาจจะ
ม
ถ้าเป็นไปได้ก็จะสร้างโบสถ์
อืม
สร้างวิหาร
เจ้าค่ะ
เพิ่มขึ้นแล้วก็ซื้อที่ขยาย
เจ้าค่ะ
ที่คุณโยมไปดูที่สวนพุทธเกษตรเนาะตรงนั้นก็ยังเช่าอยู่แล้วก็มีที่จอดรถถัดไปก็ซื้อแล้ว
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าวัดทางโน้นทางที่ปากซอยเข้ามาก็เราก็มีเช่าเป็นที่จอดรถเช่าเป็นปี
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะ ที่โยมว่าจะเนี่ยก็จะขยายวัดให้ใหญ่มากขึ้น
ขยายไป หลวงพี่เจ้าค่ะแล้วเงินมาจากไหนเจ้าค่ะ
เงินนี่ก็ถือว่าสำคัญมากเป็นปัจจัยที่สำคัญแต่ว่าวัดเมตตาธรรมเนี่ยเราจะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สร้างไปตามกำลัง
อืม
คือเราจะไม่ได้ไปเรี่ยไรญาติโยมเกิดจากศรัทธาญาติโยมคือรู้ว่าเราสร้างวัดเนี่ยโยมก็นำผ้าป่า
อืม
เข้ามาช่วย
เจ้าค่ะ
สร้างห้องน้ำนี่โอ้โหเป็นปีนะกว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นแต่ว่าสร้างด้วยความสุข
เจ้าค่ะ อืม
ญาติโยมคนนั้นก็มาเป็นเจ้าภาพ
เจ้าค่ะ
ปูนเจ้าภาพนิดเจ้าภาพรวมๆกัน
เจ้าค่ะ
คนละนิดคนละหน่อยที่โยมเห็นนะอ่างล้างมือนี่ก็เพิ่งได้ปีที่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็ต่อเติมเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ญาติโยมทุกคนก็มีความสุขได้มาช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันรักษาช่วยกันพัฒนา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะทีนี้พอมาถึงญาติโยมญาติโยมเป็นใครมาจากไหนบ้างเจ้าค่ะ
ญาติโยมส่วนมากก็เป็นคนไทยที่มาทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาสร้าง ฐานะสร้าง
อืม
ครอบครัวอยู่ที่นี่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาชั่วคราวหมายถึงว่ามาทำงานแล้วก็ 2-3 ปีแล้วก็กลับ
อืม
แล้วก็ชาวญี่ปุ่นก็อาจจะตามมากับครอบครัวที่เป็นชาวไทยนะที่แต่งงานกัน
อ๋อ เจ้าค่ะ
แล้วก็ชาวญี่ปุ่นในหมู่บ้าน ก็เริ่มจะเข้ามา และทาง
เจ้าค่ะ
ทางหนังสือพิมพ์ทางรายการต่างๆชาวญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจเริ่มจะเข้ามา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยที่พอมีญาติโยมไม่ว่าจะเป็นจากชาวไทยหรือว่าญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่จังหวัดอิบารากิทราบว่ามีวัดไทยตั้ง4วัด
อันนี้ใช่เพราะว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็ มีวัดตั้ง4วัดนะมีวัดพระธรรมกายอิบารากิ1วัดนะเนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วัดไทยอิบารากิ
เจ้าค่ะ
แล้วก็วัด พุทธรังสีวัดป่าพุทธรังสีชิโมดาเตะแล้วก็วัดเมตตาธรรมคาซามะของเรา
เจ้าค่ะ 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 เจ้าค่ะ
4วัด
แล้วบางรายของญาติโยมเนี่ยทราบว่าไปหมดเลยทั้ง4วัด
ไปหมดไม่ใช่เฉพาะ4วัดนะทั่วญี่ปุ่นก็ไป
ทั่วญี่ปุ่นโอ้สาธุเจ้าค่ะ
บางคนนะไปวัดปากน้ำวัดใหญ่นะวัดปากน้ำซึ่งพระเดชพระคุณพระราชวิเทศท่านก็เป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่นเพิ่งก่อตั้งขึ้น เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็มีวัดไทยในญี่ปุ่นประมาณ 21-22 วัด
เจ้าค่ะ
ฝ่ายมหานิกาย ส่วนธรรมยุทธ์ก็ต่างหาก
เจ้าค่ะหลวงพี่เห็นอะไรในความผูกพันในความเชื่อมโยงกันระหว่างวัดกับโยม
วัดนี่เห็นชัดมาก
เจ้าค่ะ
ก็ เพราะว่าญาติโยมเนี่ย มีวัดเนี่ยนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เร็วๆนี้ก็เมื่อวานได้ไปสวด บำเพ็ญกุศลศพ
เจ้าค่ะ
เป็นลูกชายของ
อ๋อ
คนไทยกับคนญี่ปุ่นนี่แหละเสียชีวิตที่ชิโมเตะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ด้วยความเสียใจด้วยอะไรเนี่ยมันเป็นความทุกข์มากคุณพ่อแม่บ้างพี่สาวบ้างแล้วก็คนไทยเป็นรวมตัวกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็มีพระสงฆ์นี่แหละทั้งวัดพรหมรังสีแล้วก็วัดไทยบากินะที่ไปสวดอภิธรรม
เจ้าค่ะ
ทำให้ญาติโยมเนี่ย คลายทุกข์ อันนี้ยกตัวอย่างนะอันนี้เฉพาะที่ว่างานเป็นความทุกข์นั้นแต่ว่าวัดไทยเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือทั้งชาวญี่ปุ่นทั้งชาวไทยชาวพุทธแม้แต่ศาสนาอื่นเขาก็มานะศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์เนี่ย
เจ้าค่ะ
มากราบไหว้พระมานั่ง มาศึกษา เขาก็ถือว่าได้เข้ามาถือว่า เป็นได้หลายๆอย่างมีความผูกพันกันกับโยมกับวัดบ้านวัดโรงเรียน
เจ้าค่ะ เรื่องของความทุกข์เป็นเรื่องที่ คนต้องเกิดมาแล้วเผชิญกับมันเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไปเพราะฉะนั้นที่เราเห็นความเชื่อมโยงระหว่างวัดกับโยมเราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นในสถานที่ไหนก็ตาม มนุษย์ล้วนมีความทุกข์นะคะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องขอเวลา ท่าน ขอเวลาหลวงพี่อีกนะคะวันพรุ่งนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าหลวงพี่ท่านนี้เป็นใครมาจากไหนแล้วมาปักหลักทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างไรและมีจิตใจที่มั่นคงที่จะ
ได้
มุ่งไปข้างหน้ามีแนวทางของตัวเองอย่างไงวันพรุ่งนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะกลับมาสนทนากับท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลานะคะสวัสดีค่ะ
สาธุเจริญพร